สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาทำกับข้าวตังภาคเหนือบ้านเฮานะเจ้า คือแกงแคกระดูกหมูนะเจ้า ป้าได้ต้มกระดูกหมูไว้เนาะเจ้า อ่าเฮามาพอ อ่าเครื่องที่ว่าจะใส่นะเจ้า แกงแคก็มีผักแคเนาะ มีทุกสิ่งอย่างเจ้า เดี๋ยวเราจะมาลำดับกันเนาะเจ้า อ่าทีนี้เราจะมาพอน้ำพริกเครื่องแกงเฮานะเจ้า ก็มีข่าตะไคร้นะเจ้า มีอ่ามะแข่นนะเจ้า พริกแห้งเนาะ มีเกลือเจ้า หอมแดง กระเทียมนะเจ้า อ่า ทีนี้เราจะมาตำพริกแกงกันนะเจ้า ทุกสิ่งอย่างใส่ลงไปนะเจ้า อันนี้ดังก่อน อ่า เปิดฝาก่อนนะเจ้า เราจะมาตำพริกแกงกันก่อนนะเจ้า เครื่องปรุงของเฮานะเจ้าก็มี อ่า เหมือนเดิมเจ้า มีปลาร้าสับนะเจ้า อ่า ชูรสรสดีเนาะ น้ำปลานะเจ้า ทีนี้เราจะโขลกเครื่องเครื่องอันพริกแกงก่อนนะเจ้า แกงแคแกงป่าตังภาคเหนือนะเจ้า วันนี้ขอแกงเมืองอังก่อนเนาะสักเมนูก่อนนะเจ้า หมูป้องไว้ก่อนนะเจ้า อ่า ทีนี้ก็ใส่นี่เจ้า พอแหลกแล้วเนาะ ใส่ปลาร้าสับลงไปนะเจ้า ไม่ต้องใส่หมดก็ได้เนาะ สักช้อนอ่ะ เร่งไฟอีกนิดนึง อืม ทีนี้น้ำพริกเขาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะ แกงแบบเมืองแต้ๆเลยนะเจ้า วันนี้บ่ผัดน้ำพริกเนาะเจ้า นะเจ้า เอาพริกแกงของเฮาใส่ไปเลยเนาะ ตักน้ำแกงนะเจ้า น้ำ อ่า ต้มกระดูกหมูนี่เนาะ น้ำล้างครกเจ้า ใส่ลงไป คนก่อนนะเจ้า อ่า ทีนี้เรามาปรุงนะเจ้า อ่า ช้อน ช้อน เอาเปลี่ยนใบไม้แล้วก่อนนะ มันบ่เอาละ เนี่ยเจ้า ปรุงรสก่อนนะเจ้า รสดีนิดหน่อยเจ้า ผงนัวค่ะ น้ำปลา เพื่อความหอมกลมกล่อมนะเจ้า คือหมูนี่ต้มเปื่อยแล้วนะเจ้า เพียงแต่ว่า เราจะ เอาเครื่องแกงลงไปเนาะ แล้วก็มีนี่ตัวนะเจ้า เราอย่าใส่ อ่า ถั่วฝักยาวนะเจ้า มะเขือคืน มะเขือแจ้ตัวเนาะเจ้า เขือแจ้น้อยเนาะ แล้วก็ร้อยลูกโดดตัวนะเจ้า มี อ่า ตัดตัดนะเจ้าผ่าแล้วก็ไปแช่น้ำไว้เนาะ บ่ให้มันดำนะเจ้า คนดูกันนะเจ้า อ่า ทีนี้เรามาใส่นี่กันเลยเจ้า ใจมือเนี่ยเนาะเจ้าเนาะ มะเขือถั่วฝักยาว มะเขือพวงนะเจ้า ปลาใส่ลูกโดดไปตัวเนาะ เนี่ยพริกแดงๆนะเจ้า ทีนี้เรามาดูผักแคกันนะเจ้า อ่า ผักแคตีว่าตะกี้นะเจ้า ก็มี อ่า อ่า ผักชะอมนะเจ้าเนาะ ผักชะอม มี ยอดมะเหินมะไฮบ้านเฮานะเจ้า มียอดสะเลดพังพรเนาะ มีใบกะเพรานะเจ้า ผักปูนกเจ้า ใบชะพูเนาะ แล้วก็มีนี่เจ้า ยอดดอกแคตัวเนาะเจ้า เดี๋ยวรอ อ่า เฮือมาทั่ว เฮือ มะเขือนี่ที่เราใส่ไปก่อนหน้านี่นะเจ้า ให้มันนิ่มสักน้อยก่อนนะเจ้า แต่บ่ต้องให้มันสุกล่ำเนาะ จะได้กรุบกรอบกรุบกรอบเจ้า ทีนี้เรามาฆ่าเวลาฉีกผักรอนะเจ้า ใบผักละบ้านเฮาเนี่ยเจ้า ผักชะอม ผักทุกสิ่งอย่างนี่คือล้างมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า พร้อมที่จะใส่แล้วเนาะ คนดูก่อนนะเจ้า ทีนี้เราก็จะมาชิมกันเนาะเจ้า ชิมกันก่อนนะเจ้า อือหือ ลำเจ้า สุดยอดแล้วเจ้า ทีนี้เอามาใส่ผักแคกันได้เลยนะเจ้า ผักทุกสิ่งอย่างลงไป จะเหลือผักอ่า ขอห้องยอดมะเฮิดมะไฮเนาะเจ้า กับผักละนี่ใส่ที่หลังเนาะเจ้า ใบชะอมนี่เนาะ ก็จะได้หอมๆเนาะเจ้า อืม กลิ่นหอมโชยมาแล้วนะเจ้า แกงแคกระดูกหมูอีหน่อย อ่า ทีนี้เรามาใส่ผักนี่เลยเจ้ารายการสุดท้ายเนาะ ผักนี่ก็จะออกขมน้อยๆนะเจ้า อ่า ใส่ลงไป ผักชะอม คนก่อนนะเจ้า สีสันน่ากินขนาดนักเลย โอ้หมูชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ เสร็จสับเรียบร้อยเจ้า ปิดไฟได้เลยเจ้า ปิดไฟได้เลย ทีนี้เรามา ตัก ใส่ถ้วยกันนะเจ้า อ่าถ้วยใหญ่ๆเนี่ยนะเจ้า นี่ ตักใส่ถ้วยใหญ่ๆเลย อุ้ย อืมหอมขนาด มากินด้วยกันนะเจ้าพี่น้อง เนี่ยเจ้า มาขนาดนักเลยนะเจ้า ร้อยลูกโดดเลยเนาะตักลูกโดดก่อน เนี่ยเจ้า จะได้กระฝากกดไลค์กดแชร์ตัวนะเจ้ากดติดตามให้ป้าทิมเนาะเจ้า อ่าคลิปนี้ไปก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปหน้าเนาะเจ้า อ่าสวัสดีเจ้า